สรัยเป็นคนที่ spoil เพื่อนโคตรๆอ่ะ
ที่นี่มันเองได้แขกรับเชิญสองคนค่ะชีวิตได้มาเอง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับสรัยนะคะ ที่ไหนที่ไหนที่ไหนออกมาดูแล้วว่าที่ไหน ที่นี่นั่นเองนะคะ Organica นะคะร้านนี้นะคะอยู่ตรงเออสีลมนะคะ เป็น Organica Sanctuary นะคะ คือร้านเนี่ยสวยมากใจเข้ามาแล้วคือแบบดีใจที่ใส่ชุดนี้เข้ากันโดยบังเอิญไม่ใช่ เรารู้อยู่แล้วว่าที่นี่หน้าตาเป็นยังไงนะคะเพราะชอบที่นี่มากๆเลยก็เลยใส่ชุดนี้มาสวยไหมคะชุดของ Owl and the Moon นะคะ ของพี่แววเองใส่ไว้ตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสปานะคะกับแขกรับเชิญพิเศษ อันนี้รายการอะไร นี่ก็คือรายการนี่เพื่อนเองนั่นเองนะคะเขาก็จะมีแพ็กเกจเป็นสปานะคะ Organica Power of Nature The Journey Through the World of Scents เขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นการเดินทางที่ราบรื่นไปด้วยกลิ่นหอม เป็น Power of Nature นะคะ พลังแห่งธรรมชาติ ที่นี่แหละค่ะ Organica ที่เดียวนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่สิริต้ามาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้โอกาสสรัยนะคะ มาทำสปาที่นี่ ระหว่างรอแขกรับเชิญลับของเรานะคะ เราก็จะมาดูกันว่าเขามีอะไรให้ทำบ้าง วันนี้เนี่ยเราจะลอง candle massage กับ milk bath therapy นะคะ มันก็เป็นแบบเป็นการนวดที่ใช้เทียน แล้วก็ใช้นมนะคะ แบบอาบน้ำนมอาบน้ำแร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราไปรอแขกรับเชิญพิเศษเราเลยดีกว่า เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ฮัลโหล ขอโทษที่ช้าค่ะ
โอ้ย สวยมากคือถ้าช้าและสวยอย่างนี้นะ ให้อีกสิบชั่วโมง
เราอ่ะเก่งมากเว้ยมาเที่ยวกับสไลด์อ่ะ
บ้า บ้ามาก
สไลด์ก็คือแบบลูกคุณหนูด้วยออกปะ
บ้าเดี๋ยว เอาไปทำสปา ขอต้อนรับพี่นุ่นนะคะแขกรับเชิญลับของเรานะคะสู่รายการ
เราก็แบบเขิน เย้
นี่เพื่อนเองนะคะ วันนี้เราจะมาทำสปากันเดี๋ยวไปกินกาแฟกันก่อนมามา
อ่า โอเคค่ะ จะบอกว่าสไลด์อ่ะชวนมาแล้วนู่นอ่ะเป็นบล็อกเกอร์ใช่ปะแต่ว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคนที่ไม่ทำสปาเลย
เป็นไง
ก็คือถ้า
จริงเหรอ
ใช่ถ้าจะทำก็คือทำที่บ้านหรือแบบไปทำร้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อนเชิญ
อืม อืมอืมอืม อืม
ปีละครั้งได้
อันนี้ไม่ใช่เพื่อนเหรอ
นี่เพื่อนเอง
แล้วนี่ครบปีหรือยัง
ยัง
โอเค โอเค นี่เป็นครั้งแรกของคุณนุ่นนะคะ
ที่ทำถี่กว่าปีละครั้งใช่ปะ
ที่ทำ ฉี่ก็ไม่เอา สวยมากพี่นุ่นชุดอะไรอ่ะ
For Love and Melon
สวยมาก สวยมากพี่นุ่นมันเหมาะกับชุดเรามากนะ พี่นุ่นชนะเลิศวันนี้ยอม
ใช่ จะบอกว่าเราอ่ะไม่ได้นัดกันเลยค่ะเกี่ยว
เออไม่ได้นะเอาบอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าไม่นัดแล้วก็โป๊ไปแล้วเรียบร้อยบอกว่า search ดูที่แล้วว่าหน้าตาเป็นยังไงเฮ้ยวันนี้เรามีแบบมีสปาเตรียมมาให้พี่ ตอนแรกจะแบบนวดหน้าอะไรเงี้ยพอเห็นหน้าเต็มอย่างเงี้ยไม่ได้เสียดายแต่งมาตั้งเยอะ
ไม่แล้วก็ถ้าใครที่ชอบเราสองคนอ่ะอยู่ด้วยกันนะ กดไลค์มาคลิปนี้ แล้วก็เม้นต์มาว่าอยากให้พี่นุ่นอ่ะพาสไลด์ไปทำอะไร
ค่ะ
เพราะว่าสไลด์ยังไม่ได้ไปออกช่องพี่นุ่นเลย
ได้ เออใช่
ต้องเชิญออกอากาศแบบนี้เลยจ้ะ
ใช่
กดไลค์มาเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะพาสไลด์ไปเซอร์ไพรส์
ขอบคุณค่ะ โอเคแต่งหน้าบนรถได้สวยขนาดนี้ใครนะคะอยากดูพี่นุ่นแต่งหน้าสไลด์บนรถคอมเมนต์กันมา
แต่ทิมตา
แต่ไม่แต่อันนี้คือเราจะบอกนะคะรายการนี่เพื่อนเองปกติเนี่ยคนที่ใจเอามาออกเนี่ยก็คือคนที่คบไปเป็นปีให้ถ่ายว่าสไลด์รู้จักพี่นุ่นมานานเท่าไหร่เจอกัน
ปกติอะรู้จักแบบเออรู้จักว่าเนี่ย
รู้จักกันใน Instagram เรา follow ก
เนี่ย สไลัด์เนี่ยนูนแล้วก็คุยกันตลอด
นนี่พี่นุ่น
คือแบบเวลาสไลด์ลงอะไรก็จะเมนแซว
เออเออคอมเมนต์อะไรกันตลอดแต่
แล้วมาเจอกันตอน
เราเจอกัน เพิ่งเจอกันตอนงานวันเกิดเมกเว้ยแต่นี่คือรอบที่สองที่เราเจอกันดูสนิทปะล่ะงงปะก็แบบ
ไม่แต่รู้สึกว่าเคมีมันเข้าอ่ะ คืออยู่กับสไลด์แล้วแบบ
เขินอยู่
ไม่เก่งอ่ะสไลด์เป็นคนที่แบบคือแบบไม่รู้เลยว่าแบบรวยขนาดไหนอ่ะ
บ้าไม่มันไม่ใช่อยู่ตรงนั้นเราไม่อะไร
เออแต่แบบอยู่แล้วไม่เก่งอ่ะ อยู่แล้วแบบเฮ้ยดีแบบเคมีเข้ากัน
ดีใจอะดีใจไปกันเก่งเก่งอะตอนนั้น
อะไรเลยบอกว่าไอ้เหี้ยกระเทยพี่กระเทย
ที่นี่เพื่อนเองได้แขกรับเชิญสองคนค่ะคุณชีวิตมากว่ะเอง
ดีค่ะ
มาก
สวัสดีค่ะพี่เล็กปิดไปยาวนานมากวันนี้เปิดวันแรกหนูมาประเดิมเลย
อ๋อเหรอ โอ้ยเหรอโอ้ย
ใช่
รู้สึกเป็นเกียรติมากรู้สึกเป็นเกียรติมากพี่ต้าสวยมากเป็นไงคะชีวิตเอ่อชีวิตคู่
จ้า miss you อ๋อนี่กลายเป็นรายการ
เป็นไงคะชีวิตคู่อันนี้วันนี้แนะนำให้ทำอะไรบ้างคะที่ที่อันที่พี่ลิต้าชอบ
รายการ ดีค่ะ วันนี้นะคะมีมีใครพาไปดูสปายัง
ยังยังเลยเราแบบอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์ไม่ไม่เขาเขาบริการดีมากที่นี่บริการมือหนึ่งค่ะแบบ
จริงเหรอ อ๋อก็ ดีใช่ไหมคะ
ดีสุดๆที่พี่นุ่นบอกว่าส่วนใหญ่แบบ
กาแฟอร่อยใช่ไหม
สวยมาก
ไม่คิดว่าสปาแต่กาแฟอร่อยด้วย
กาแฟอร่อย
โอ้โห
แล้วนี่แบบ
ใช่กาแฟอร่อยมาก
อร่อยมาก
ปุ๋ยคะมีคนชมค่ะ
อร่อยมากค่ะกาแฟคุณโตหน้าคุณคุณเลยค่ะโอ้พี่ต้าขอบพระคุณมากที่แวะมา
โอเคยินดีมากโอ้แวะมาหาตามสบายนะคะ
โอ้ love you ได้ได้ค่ะ
ขาดตกบกพร่องอะไรต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่ขาดตกหรอกค่ะเป๊ะอะเป๊ะมาก
ไม่ขาดแน่นอนจริงจะบอกว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่สปาเขามีเป็นพวกน้ำหอมแบบ
ใช่แล
ใน้บ้านด้วย
ว
เพราะว่าเนี่ยชอบกลิ่นมากตาก็แบบเคยบอกว่าแบบชอบเรื่องกลิ่น
ต้อง ใช
แล้วก็คือ่กลิ่นต่างๆที่เขาชอบอ่ะเขาก็จะมาทำขายด้วย
ถูกต้อง
มีทั้งแบบสเปรย์ทั้งแบบตั้งใน
มาก
ถูกต้อง
ห้องอะไรอย่างเงี้ยหนูชอบ
ค่ะ
ขายเก่งตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ
ซื้อ
โอ้โห
คะ ลดสูงสุด
เดี๋ยวเราไป
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ว้า วโอ้โห
เดี๋ยวเราต้องไปลองดม
เยอะมาก
เดี๋ยวเราต้องไปสอยเพิ่ม
ได้ค่ะใครนะคะอยากสวยแบบพี่ริต้านะคะแต่สวยเท่าพี่ริต้าไม่ได้ก็เป็นคนที่
ค่ะ มาออร์แกนิก้าค่ะ
มาแล้วก็ถ้าใครอยากมีกลิ่นตัวหอมแบบพี่ริต้านะคะก็มาอุดหนุนได้เลยค่ะ
หอมมากหอมมาก ต้องมาที่นี่นะคะ ตัวหอมบ้านหอมผู้ชายตกหลุมรักค่ะ bye bye อ๋อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
thank you thank you
บ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันบนสปาค่ะ
สนุกสนาน
เชื่อว่าถ้าเทปนี้ออกไปอ่ะ ทุกคนอยากเป็นเพื่อนสไลด์หมดเลยนะ
มาพี่นุ่นหยุดยอได้ไหมเขินอ่ะ
จริงเพราะสไลด์เป็นคนที่ spoil เพื่อนโคตรโคตรอ่ะ ไปบ้านสไลด์ครั้งแรกใช่ปะสไลด์แบบชงชาให้ เอาขนมมาให้ แล้วก็แบบไม่ใช้คนทำนะ มีคนทำแต่ไม่ใช้ก็คือแบบเดินไปหยิบมาให้ชงชาเองเดินคนออกมาอย่างนี้เลยโคตรน่ารักจริงๆ
โอ้ ขอบคุณค่ะเขิน ว้าว สวยมาก
เหมือนเป็นเจ้าหญิงอ่ะ
Oh my god
สวยจริง
คือแบบเหมือนร้องเพลงดิสนีย์ได้เลยฮ่า
จริง
เสียงนก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อน้องนะคะชื่อน้องค่ะ
คุณน้องกับคุณจีต้านะคะ วันนี้เป็นมือนวดมือเด็ดของเรานะคะ
เออ
ค่ะ โอ้โห น่ารักมากเลยค่ะ
อุ้ยสวยมาก
สวยมาก
คือห้องกว้างมากเลยอ่ะ
ถอดเสื้อผ้านะคะ
ได้
แล้วก็เปลี่ยนเป็นกางเกงในกับหัวคลุม
ค่ะ ได้
ได้
ผม
ได้ค่ะ
ค่ะ
คุณไม่ได้ดูหรอกคุณผู้ชมใจเย็น
แล้วก็เปลี่ยนเป็นเสื้อคลุมด้านนู้นนะคะ
ได้ค่ะค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชมเอาไป
เดี๋ยวเชิญด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้หญิงแช่อ่าง สามสิบ นาทีนะคะ
ค่ะ
โดยเราจะมีตัวที่เป็นตัว milk bath นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันนะคะ พอโดนน้ำก็จะกลายเป็นน้ำนม
ทำอาหารไม่ได้ ว้าว เดี๋ยวอันนี้เราจะแยกกับพี่นุ่นก่อนนะคะ ใครไปดูรูป อินสตาแกรมดูตรงนี้ได้เลยนะคะ เราลงกันแล้วแซ่บไหมล่ะ ใครนะคะที่ชื่นชอบสปานะคะมาที่นี่เชื่อใจ the best แล้ว ใครนะคะที่มาจะมีรางวัลให้ไม่ใช่ยัง น้ำ rose water นะคะ เขาบอกว่าสมัยอียิปต์อะคลีโอพัตราเขาใช้น้ำกุหลาบเนี่ยอาบน้ำด้วยแล้วคลีโอพัตราเป็นอะไรที่แบบ high class ชั้นสูงมากๆเลย เจ๋งมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้คนธรรมดาอย่างเราก็ได้มีโอกาสมาแช่แล้ว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน Milk Bath นะคะ สบายมาก love มากทุกคน อ้วน ต่อไม่ได้อะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนเสร็จนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็แยกห้องกันนะ คือกำลังเอ่อสปา milk bath อยู่นะคะ นี่เป็นน้ำนมแล้วก็มีกลีบกุหลาบแบบเยอะมาก หอมกุหลาบมากทุกคน สดชื่น สบายมาก อ่างกว้างมากนะคะ ฟิน
นี่นะคะเป็น high fashion รุ่นใหม่ค่ะ หมวกแบบพิเศษนะคะทำจากเอ่อขนยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากลาเวนเดอร์ <laughs> สีผมตกหมดเลย
ค่ะมาร์คทิ้งไว้ สามสิบ นาที scrub เสร็จก็อาบน้ำออกได้เลย
ได้ค่ะคือมาร์กไป scrub ไปใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ ก็คือ two in one เลย
และตัวค่ะ ตัวต้องล้างด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ตอนมาเสร็จจะ scrub ตัวนะคะ ตอนนี้ก็ดูไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่นุ่นโปจะติดเรทไม่ได้ <laughs> ค่ะ
สบายมาก
อ๋อ ชิลอุ้ยลาดตัวไม่ต้องลาดมือแล้วลาดตัวเสร็จเลย
หน้าตัวเลยนะคะ
พี่นุ่นเป็นไงสบายไหม
สบายมาก ตอนแรกนึกว่าจะแบบเทียนที่แบบใช้จุดอะอ๋อแต่ไม่ใช่อันนี้คือเทียน
อ๋อไอ้บ้า
jojoba oil
ใช่ใช่ไหมคือคือไว้สำหรับนวด
โซฟาเป็นถั่วเหลือง
ใช
ใช่ไหม
ใช่
่
เดี๋ยวเจอกันตอนเสร็จนะคะ บ๊ายบาย สบายมาก สบายมาก โอ้ยฟินมากเลยค่ะทุกคน
ที่นี่คือมีชาขายด้วยอ่ะ
อืม
ปังมาก
ชาอะไรอะคะ
เป็นชา jasmine tea rice ค่ะ
อ๋อ นี่คุณคั้นเองเลยไหมคั้นเองเพราะว่าเมื่อกี้มือหนักมากแล้วเราชอบแบบมือหนัก ปกติอะเวลาผู้หญิงมา จะแบบขอเบาๆแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยพี่นุ่นพี่นุ่นเคยนวดอย่างเงี้ย
ค่ะ เนี่ยนี่ชอบเบาๆ
เนี่ยจบแล้ว
ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้น
ของไซนี่ปุ๊บเลยพานาคอตต้าอะไรอะลาเวนเดอร์
ทุ่งลาเวนเดอร์กับริต้าไง
อืม
ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวทุ่งลาเวนเดอร์กับสรัยไหมคะ นี่เรากำลังจะไปทานข้าวต่อนะคะ
เพิ่งเลย
ถ้าใครอยากดูเราไปทานข้าวไปดูต่ออีกแอปนึงแต่ก่อน่
ใช
ไปเนี่ยใส่นะคะ พอมานั่งรถทุกครั้งเนี่ยก็จะนึกถึงการคุ้มครองดีๆ อันเนี้ยเนี่ยใส่ชอบมากๆเวลาพวกเราสาวๆเนี่ยขับรถหรือว่านั่งรถยนต์เป็นหลัก
อืม เนี่ยพี่นุ่นอะอยู่บนรถแบบแทบทั้งวันเลยอะแบบกว่าจะหาที่จอดได้อะไรก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว
มันมีประกันอยู่อันนึงเนี่ยมันน่าสนใจมากๆ มันสำหรับสาวๆที่เก่งรอบด้าน
อาจจะแบบสาวๆที่เก่งเหมือนพี่นุ่นอะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเป็นอะไรที่ใส่แบบเออ คือมันมีโปรแกรมหนึ่งที่ใส่อยากแนะนำ มันชื่อว่า tqm for lady นะคะ ซึ่งเขาอ่ะมีประกันพิเศษที่ออกแบบมาให้ผู้หญิงโดยเฉพาะวันก่อนเนี่ยใส่ไปอ่านเจอมาอันเนี้ยคือน่าสนมากๆ
อืม ค่ะ
tqm for lady มีประกันแบบหลากหลายการคุ้มครองเยอะมากเหมาะมากๆเลยสำหรับสาวๆ
ค่ะ
อย่างพวกเรานะ ทั้งเรื่องบ้าน รถยนต์ อุบัติเหตุอื่นๆ ด้วยทุกอย่างหมดเลย
อ่า เอาเออ
เขามีคุ้มครองประกันถ้าสมมติหน้าเราอ่ะพังขึ้นมาวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขามีให้ทำศัลยกรรมหนึ่งล้านบาทเลย
ฮะ
เอ
ก็คือ
อ
สมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเสียโฉม
เออ
แล้วมีประกันให้ล้านบาทสำหรับ่การทำศัลยกรรม
ใช สำหรับการทำศัลยกรรม
พี่นุ่นต้องรีบทำแล้วปะ
เออ ไม่ต้อง
คือแบบคุ้มครองความสวยเราขนาดนี้
อ๋อเอออันนั้นต้องอันนั้นต้องเลยเออเจ๋งมาก
เออ พี่นุ่นต้องรีบทำแล้วปะ
ใช่ใช่
ล่าสุดขายประกันแล้ว โดนฉีดยาประกันแล้วหนึ่ง
เออ <laughs>
tqm for lady
ใช่นอกจากนั้นนะคะยังมีรถใช้ฟรีด้วยระหว่างซ่อมแซมรถเฮ้ยเจ๋งมาก
ต้องรีบ คืออย่างเราอะแบบอยู่บนรถอะประมาณ
มาก
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของวันเลยนะ
อืม
เออ รถติดมากแบบไปกลับที่ทำงานไปกลับบ้านอย่างเงี้ยสองชั่วโมงแล้วปะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงบนรถอะจะเยอะมากเรื่องอุบัติเหตุต่างๆแล้วเวลามีอุบัติเหตุมันเสียโฉมด้วยนะ
เออ เออ ใช่และนอกจากนี้นะ จริง และนอกจากนี้นะเขายังคุ้มครองแบบของจุกจิกของพวกเราด้วยหรือว่ากระเป๋าแบรนด์เนมหรืออะไรอย่างนี้เออกระเป๋าแพงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อืม คุ้มครองด้วย
คุ้มครองด้วยแล้วก็พวก gadget เราโทรศัพท์กล้องฟงฟริงหรืออะไรของของพวกเราล็อกเกอร์ของถ่ายกล้องเออเจ๋งปะล่ะ
จริงเหรอ หมายถึงโทรศัพท์หายหรือว่าโทรศัพท์
พัง
พังตอนอุบัติเหตุ
ถ้าพังตอนอุบัติเหตุเออที่สำคัญยังมีบริการช่วยฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยมากเลยอะทุกคน
ดีมากแล้วคือแพงไหมค่าค่าแบบเบี้ยประกัน
อันนี้คือถ้าใครอยากรู้นะคะ ก็ต้องไปศึกษากันเองนะ คือถ้าถ้าเป็นคนขับรถอย่างพี่นุ่นนะขับรถอยู่แล้วใช่ไหมพี่นุ่นเป็นคนขับรถแต่ก็คือสบายใจเฉิบได้เลย
ค่ะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าเรามีประกันตัวนี้นะคะ tqm for lady ถ้าใครสนใจนะคะ
อื ม
ไปศึกษาข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที คิว เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าติดต่อเบอร์ได้เลยนะคะ โทรด่วนได้เลย หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด นะคะ ใส่ไว้ตรงนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จบลงแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่มาดูจนจบแล้วก็อย่าลืมนะคะ Ep หน้าเดี๋ยวเราจะไปกินกับพี่นุ่นกันเมื่อกี้เรายังไม่ได้ทานอะไรกันเลย
ขอบคุณสไลด์ด้วยนะคะ
เออ
เออ ที่พามาทำสปาแบบสบายมาก
เออ เออ ชอบไหมเป็นสปาแรกเลยนะที่รู้สึกแบบอยากอยู่นานนะ
ชอบมาก แต่ว่าหิวแล้วอะ
เออ ได้เดี๋ยวเราไปกินกันใครนะคะ อยากดูพวกเรากินไปรอ Ep หน้าแล้วใครอยากดูสไตล์ไปอยู่ในช่องพี่นุ่นนะคะ คอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยนะคะ
ใช
วันนี้สไลด์ลาไปก่อนนะคะ
่
เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย